แปลว่าตับ ตรงนี้ของนิ้วชี้แปลว่าไต ตรงนี้แปลว่าม้าม ตรงนี้แปลว่าถุงน้ำดี ตรงนี้แปลว่านู่นนี่เนี่ยของแต่ละนิ้วมันจะมีการแปลความของเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวมีในภาพจะอธิบายให้ด้วย <coughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีการทำวิจัยนะครับ <coughs> แล้วก็เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับ ตามแนวทางของศาสตร์ของแพทย์ทางจีน เพราะจีนเนี่ยจะเก่งมากเรื่องของ energy meridian นะครับ เรื่องของเส้นต่างๆ ฝังเข็มอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เส้นพลังงานต่างๆ พวกนี้เนี่ยจีนจะเก่งมาก เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้มันเหมือนเขาเรียก อะไรนะ East meet West คือทางตะวันออกกับตะวันตกมาเจอกันนะศาสตร์ที่ใช้อธิบายเป็นศาสตร์ ตะวันออกใช่ไหมเป็นศาสตร์จีนใช่ไหมฮะแต่เทคโนโลยีที่เอามาใช้คือเทคโนโลยีตะวันตกที่มีความก้าวหน้านะครับเนี่ยครับเขาก็มีอันนี้มันอาจจะตัวเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ก็คือว่าอันนี้คือแต่ละนิ้วนะโป้งชี้กลางนางก้อยข้างขวาโป้งชี้กลางนางก้อยข้างซ้าย แต่ละ <coughs> นิ้วโป้งก็จะมีการแบ่ง segment ว่าตรงนี้คืออวัยวะหนึ่งเขาก็จะมี map นะครับ อันนี้คือไม่ใช่เฉพาะดรคอนสแตนตินคอรอตคอฟอย่างเดียวที่เป็นคนใช้นะฮะแต่หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยวงการแพทย์ทางรัสเซียแล้วก็ทางยุโรปใช้ chart reference อันนี้เหมือนกันแทบจะทั้งหมดแล้ว เพราะว่าอะไรฮะเขามีการ ทำสถิติกันนะฮะสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่น เอาคนที่ป่วยโรคไตเลย คนที่ป่วยโรคไตมาเนี่ย 3,000 คน แล้วมาวัดนิ้วดูเนี่ย ปรากฏว่าคนที่ป่วยโรคไตเหมือนกันหมดเลย segment เนี้ยมันจะเหี่ยวลงมาเหมือนกันหมด โอเคไหมฮะ เขาก็รู้แล้วว่าโอเค ถ้าป่วยโรคไตมันจะมี segment หนึ่งที่ common กัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ย reflect เรื่องไต โอเคไหมฮะ คนเป็นโรคหัวใจมาดูเลย ถ้าเป็นโรคหัวใจปุ๊บ section นี้มันจะเหี่ยวลงมาอะไรแบบนี้นึกออกไหมฮะเขาใช้วิธีแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขามีการใช้เขาเรียกว่าอะไรฮะหลักในเรื่องของสถิติศาสตร์นะครับ เข้ามา verify คือไม่ใช่ว่าแค่อ้างอิงของจีนแล้วก็จบ แต่ว่าอ้างอิงของจีนเป็นต้นตำรา เสร็จแล้วก็ต้องไปฮะมีการหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และเอามาทำค่าสถิตินะครับ จนเอาออกมาใช้เป็นเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีนี้ที่รัสเซียเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้เอาไป adopt ใช้นะครับ ถือว่าเป็นการใช้งานทางการแพทย์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเครื่องมือตัวนี้ <coughs> ล่าสุดมีใครทราบไหมครับผมแจกของกันเลยดีกว่า มีเข็มกลัดน่ารักน่ารักให้นะฮะคำถามง่ายนิดเดียวฮะ ปี 2014 ประเทศไหนเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกครับ มีใครทราบบ้างไหมฮะ วันนี้ผมพูดถึงประเทศอะไรเยอะสุดเลย ประเทศอะไรฮะ โอ้โห พูดพร้อมกันหลายคนเลย อย่างนี้ผมก็ต้องเลือกใครสิฮะ แต่ผมได้ยินพริตตี้ผมมีอยู่นะฮะพริตตี้มาช่วยทำงานหน่อยลูกช่วยกันทำมาหากินหน่อยลูก เมื่อกี้ผมได้ยินผมได้ยินมีเสียง ครับผม อะไรนะครับ โทษนะครับว่าไงนะฮะ ทีม หมายถึงว่าที่เป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกนี่แหละครับ โอลิมปิกและโอลิมปิกครับพี่ผู้ชายซื่อยิง นะครับ1คนนะครับแล้วก็ มีพี่ผู้หญิงด้านหน้านี้อีก1คนนะครับ อีกท่านหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ ผมจำได้แต่สองท่านนะครับผมได้ยินเสียงนะ รัสเซียนะครับรัสเซียเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก ปี 2014 นี้นะครับ ซึ่งได้มีการเอาเครื่องนี้นะฮะไปใช้ในการทำไมฮะ วัดค่าความเครียดและระดับพลังงานของนักกีฬาระหว่างการฝึกซ้อม ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในการประยุกต์ใช้นะครับซึ่งทำไมฮะ